ยินดีต้อนรับกลับมาที่ SA Luxury Auto และวันนี้เราจะพาคุณขึ้นสู่ท้องฟ้าไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ สองพันยี่สิบหก RTAF หก สัญลักษณ์แห่งการก้าวกระโดดของกองทัพอากาศไทยในด้านเทคโนโลยีการบินยุคใหม่ กองทัพอากาศไทยมุ่งมั่นสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และด้วยการเปิดตัว RTAF หก เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่สร้างขึ้นเองในประเทศ ก็ถือเป็นการประกาศศักยภาพด้านวิศวกรรมและความเป็นอิสระทางการป้องกันประเทศที่ยิ่งใหญ่ เครื่องบินรุ่นนี้ผสมผสานการออกแบบอากาศพลศาสตร์ที่ล้ำสมัยเข้ากับระบบอาวุธ อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องยนต์แรงขับสูงทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งการรบกลางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน RTAF หก ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อสงครามสมัยใหม่ที่ต้องอาศัยความเร็ว ความลับและความยืดหยุ่นมันมาพร้อมกับเรดาร์และระบบเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับ ติดตามและโจมตีเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันอย่างแม่นยำ ห้องนักบินติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทั้งจอ เอช ยู ดี และจอสัมผัสทำให้นักบินควบคุมได้ง่ายขึ้นและเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ในสนามรบที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ด้านสมรรถนะเครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่แบบคู่ที่ให้กำลังสูง สามารถทำความเร็วเกินแมคสองและยังคงรักษาความคล่องตัวในความเร็วต่ำได้ดี ทำให้เหมาะทั้งสำหรับการต่อสู้แบบ dogfight และการสกัดกั้นระยะไกลอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักช่วยให้ทำท่าทางการบินที่ซับซ้อนได้อย่างแม่นยำ การออกแบบเครื่องเน้นการพรางตัวและความลู่ลม โดยมีการลดพื้นที่สะท้อนสัญญาณเรดาร์และความร้อนจากเครื่องยนต์ ลำตัวเครื่องเรียบคมและผสานปีกเข้ากับโครงสร้าง ทำให้ไม่เพียงแค่พรางตัวได้ดีขึ้น แต่ยังช่วยลดแรงต้านและเพิ่มประสิทธิภาพด้านเชื้อเพลิง ความสามารถด้านอาวุธก็เป็นอีกจุดเด่น RTAF หก ปี สองพันยี่สิบหก ติดตั้งจุดแขวนอาวุธหลายตำแหน่งสำหรับมิสไซล์อากาศสู่อากาศ ระเบิดนำวิถีและท่ออดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ห้องบรรทุกอาวุธภายในช่วยรักษาความลับในขณะบรรทุกยุทโธปกรณ์ ขณะที่จุดแขวนภายนอกเพิ่มความยืดหยุ่นเมื่อภารกิจต้องการอำนาจการยิงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นเครื่องบินข้าศึก การโจมตีภาคพื้นหรือภารกิจลาดตระเวน RTAF หก ก็พร้อมรองรับ ห้องนักบินถูกออกแบบโดยคำนึงถึงความสะดวกสบายและประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมเบาะนั่งตามหลักสรีรศาสตร์ ระบบแสดงผลบนหมวกและระบบควบคุมการบินที่มี เอ ไอ ช่วยเหลือลดภาระงานของนักบินและเพิ่มความทนทานต่อภารกิจที่ยาวนาน อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัยและการสำรองควบคุมเพื่อความมั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกเหนือจากสมรรถนะด้านการรบ RTAF หก ยังเป็นการแสดงถึงการลงทุนด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศและอุตสาหกรรมการบินของไทย มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและความก้าวหน้าทางวิศวกรรม ที่มุ่งลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศและสร้างอุตสาหกรรมการบินที่แข็งแกร่งภายในประเทศ โดยสรุปแล้ว RTAF หก ปี สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่ล้ำสมัย รวบรวมความเร็วความลับความคล่องตัวและอำนาจการยิงไว้ในแพลตฟอร์มเดียว มันแสดงถึงอนาคตของกองทัพอากาศไทยและวางตำแหน่งให้ประเทศไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญด้านเทคโนโลยีการบิน ตั้งแต่การออกแบบพรางตัวความเร็วเหนือเสียงระบบอาวุธอันทรงพลังไปจนถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย RTAF หก จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรแต่เป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานและความก้าวหน้า ถ้าคุณชอบการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ RTAF หก ปี สองพันยี่สิบหก และอยากชมยานยนต์สุดล้ำจากทั่วโลกเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตาม SA Luxury Auto เพื่อรับชมรีวิวสเปคและฟีเจอร์จากท้องฟ้าทะเลและท้องถนนอีกมากมาย